ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ มีคำถามจากผู้ชมรายการค่ะ ว่าถ้าตนเองเป็นเส้นเลือดขอดที่ขา หากปล่อยไว้จะอันตรายไหม ไปฟังคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ อาจารย์คะขอความรู้จากอาจารย์ก่อนเลยค่ะ เส้นเลือดขอดคืออะไรคะ
หลอดเลือดดำขอดหรือว่าเส้นเลือดขอดที่ประชาชนทั่วไปเรียกกันเนี่ยเป็น ตัวหลอดเลือดดำที่มีการขยายใหญ่ขึ้นนะครับมีการยืดยาวขึ้นแล้วก็ขดกลายเป็นขอดเกิดขึ้นนะครับพวกนี้เกิดจากที่แรงดันในหลอดเลือดดำสูงนะเกิดจากภาวะที่ยืนนานๆหรือว่านั่งนานๆไม่ค่อยได้ขยับขานะครับการใส่ส้นสูงเป็นเวลานานหรือว่าใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไปการที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆทำให้เกิดหลอดเลือดดำขอดได้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วจะมีอาการอย่างไรบ้างคะถ้าเราเป็นเส้นเลือดขอด
อาการก็มีได้ตั้งแต่การที่เราสังเกตพบว่าเราเห็นตัวหลอดเลือดดำขอดเนี่ยขึ้นที่ขานะครับบางทีก็เป็นลักษณะใยแมงมุมบางคนก็เป็นเส้นเลือดขนาดใหญ่นะครับหรือหลอดเลือดขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนนะครับบางคนมาด้วยเรื่องอาการปวดขาเมื่อยขาตะคริวปวดแสบปวดร้อนขาขาบวมมีผิวหนังที่บริเวณข้อเท้าเปลี่ยนสีจนถึงมีแผลที่บริเวณข้อเท้าได้ครับ
อาจารย์คะอาการดูมีตั้งแต่น้อยถึงมากเลยค่ะอาจารย์แล้วเมื่อไหร่ที่จะต้องรีบมาพบแพทย์ถือว่าอันตรายแล้วค่ะ
ที่ถือว่าอันตรายก็คือพวกที่เริ่มมีอาการทั้งหลายนะครับหรือบางคนเนี่ยเจ็บๆที่บริเวณหลอดเลือดดำขอดที่ขานะครับหรือบางคนมีเลือดออกที่บริเวณตัวหลอดเลือดดำขอดเองก็ถือเป็นสัญญาณอันตรายนะครับนะผิวหนังที่บริเวณข้อเท้ามีสีคล้ำหรือมีแผลเนี่ยควรรีบมาพบแพทย์ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดแพทย์วินิจฉัยแล้วค่ะว่าเป็นเส้นเลือดขอดที่อันตรายค่ะอาจารย์เราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
วิธีการรักษาแพทย์ก็จะเริ่มตั้งแต่ตรวจอัลตราซาวด์นะครับจากนั้นเราก็จะดูว่า ตัวโรคเป็นในตำแหน่งไหนนะครับถ้าอย่างเช่นเป็นที่หลอดเลือดดำชั้นตื้นเราก็จะเข้าไปรักษาด้วยหลายวิธีครับเช่นเลเซอร์นะครับการใช้คลื่นวิทยุความถี่สูงหรือกาวแล้วก็จะมีการรักษาเฉพาะในแต่ละโรคครับในพวกหลอดเลือดดำขอดขนาดเล็กเราสามารถใช้วิธีฉีดสลายเส้นเลือดขอดได้ครับ
จากภาพที่เราเห็นค่ะอาจารย์มันดูน่ากลัวมากเลยค่ะเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไรบ้างคะที่จะไม่ให้เป็นเส้นเลือดขอดค่ะ
อันหนึ่งก็คือควบคุมน้ำหนักไม่ให้เยอะเกินไปนะครับมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการใช้ถุงน่องประคองหลอดเลือดดำก็สามารถช่วยในการที่จะป้องกันหลอดเลือดดำขอดได้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สำหรับความรู้ดีๆในวันนี้มากเลยนะคะ ป้องกันเส้นเลือดขอดหมั่นดูแลสุขภาพชวนกันไปออกกำลังกายพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน